แม่ เก็บเสื้อผ้าทำไมแม่จะไปไหน
นิว บ้านเราโดนยึดแล้วลูก
ว่าไงนะ
นิวรีบไปเก็บเสื้อผ้านิวนะลูก เราต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว
ทำไมบ้านเราถึงโดนยึดเพราะไอ้มิทีนใช่ไหม มันหลอกแม่จนหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมิทีนเลยลูก
ฉันจะคอยดูถ้าแม่ฉันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เธอจะยังอยู่กับแม่ฉันไหม
อย่าไปถือสานิวเลยนะ บ้านหลังเนี้ยพี่เอาไปเข้าธนาคารตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับเธอซะอีก แต่เธอต้องมาโดนลูกพี่ว่าให้แบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่พร
ฮะ เราจะต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วลูก เรามาอยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่เป็นบ้านญาติผมเขาไปย้ายไปต่างประเทศแล้ว อยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
แม่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกบ้านมันหลังเล็กเกินไปอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะลูก เพราะตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว
โอ๊ยทำไมร้อนจัง ที่นี่มีแอร์ไหมเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแอร์หรอกลูก
พี่พรครับผมได้งานทำแล้ว
จริงเหรอแล้วได้งานอะไรล่ะ
งานรปภครับ เราจะมีเงินเก็บให้ตัวเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำแล้วก็หาเงินมาดูแลแม่เอง ส่วนคนอื่นน่ะ ให้เขาเก็บเงินเดือนไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเถอะ
แม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ตรงโน้นน่ะเขารับสมัครพนักงานนะลูก ลองไปสมัครดูไหม
เอามิทีนไปไหนมาเพื่อน
เราจะมาบอกแกว่าถ้าคนชื่อนิวมาสมัครงานแกรับหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมวะ
เป็นลูกเลี้ยงเราเนี่ยตอนนี้กำลังหางานอยู่
ได้ไม่มีปัญหาเพื่อน
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
อ๋อรับครับรับครับมาทำงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำไมร้านนี้รับพนักงานง่ายจัง หรือว่าหน้าตาเราดูมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ แม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ร้านเสื้อผ้าเขารับหนูเข้าทำงานแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก
ยิ้มอะไร ไม่ต้องมายุ่ง ฉันบอกแม่ไม่ได้บอกเธอ